สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกหก ครับ มาดูชมบรรยากาศที่สวนยางผมครับ ช่วงนี้เดือนมกรานะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ รู้สึกว่า ใบยางเริ่ม เริ่มสีเหลืองแล้วครับ ใบยางพาราเริ่มสีเหลืองสวยงามครับ เจ้าต้นนี้ก็จะเป็นดอก ที่ผมมาทดลองปลูกนี่ก็จะเป็นต้น ซากุระครับคุณผู้ชมนี่ครับ ต้นนี้ซากุระนะครับ ถ้าเป็นภาษา เมืองไทยเราก็บอกว่าพญาเสือโคร่ง นี่ผมปลูกมาสองปีความสูงเขาก็ประมาณสามเมตรได้ครับ ทดลองปลูกดูครับ ก็ถือก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ครับ ไปซื้อเม็ด ที่เขาปลูกใส่ในถุงมานะครับ ต้นหนึ่งก็ประมาณจำได้ประมาณยี่สิบบาทนะครับ เมื่อสองน่าจะได้เป็นสองปีนะครับท่านผู้ชม ปีเดียวคงไม่ใช่แล้วครับ ใหญ่ไหมครับ ใหญ่ครับ ใหญ่กว่าแม่มืออีกครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ไปเอา ใบไม้ที่ในเมืองมาครับนี่ใบไม้ที่ผมใส่กระสอบปุ๋ยครับ ผมใส่กระสอบปุ๋ยเสร็จแล้วผมก็จะมาใส่ต้น ผมทดลองปลูกนี่คือต้นกาแฟครับ นี่คือกาแฟที่ผมปลูกครับ นี่ครับ ผมจำไม่ได้ว่า โรบัสต้าหรืออาราบิก้านะครับท่านผู้ชม มาดูใบใกล้ๆครับนี่ครับ ท่านผู้ชมที่รู้จักก็ คอมเมนต์มาได้ครับ นี่ใบของเขาครับ ความสูงนี่ต้นเขาก็ประมาณสัก นี่สูงกว่าผมนะครับ ประมาณสองเมตรได้ครับ ผมว่าน่าจะอยู่สักสองปีขึ้นแล้วครับ สองปีได้ครับ ปลูกใต้ต้นยางพาราผมได้มาประมาณสิบต้นเท่านั้นเองที่มาปลูก เหลือสิบต้น ความจริงเอามายี่สิบต้น เขาก็ตายตายแล้วดูแรงไปครับ แต่นี่ต้นที่เขาทนก็ทนนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่า ถือว่าเขาทนนะครับ ทนแรงมากครับ ผมไม่ได้หดผมไม่ผมไม่ได้ลดน้ำเลยครับ พูดไปพูดมาก็จะเป็นพูดภาษา ภาคเหนือแล้วครับ ถ้าถ้าหดหดหดน้ำเนี่ยแปลว่าลดน้ำนะครับ มาดูกันครับ ผมจะเอาใบไม้นะครับ มาใส่ครับเพราะเราจะทิ้งขว้างไว้ในเมืองก็ไม่ได้ครับ เผาไม่ได้ค่ะในเมือง สมัยนี้ครับ ต้องมาใส่ ใส่ใต้ต้นไม้จะดีกว่าให้เขาย่อยสลายครับ นี่นะเขาเราได้มาแล้วครับกระสอบแบบนี้คุณผู้ชม อันนี้ก็หลายวันแล้วครับ กว่าจะได้มาก็ผมโอ้โห เข้ามาสวนนี้ก็ประมาณ เกือบครึ่งเดือนแล้วครับ ไม่ได้เข้ามาครับ ภารกิจทางในเมืองเยอะครับ ช่วงนี้ก็ใบยางพาราก็เริ่มหล่นเหมือนกันครับคุณผู้ชม นี่เริ่มหล่น ช่วงปีนี้รู้รู้สึกว่าใบยางพาราจะเริ่มหล่นเช้านะครับ เดือนมกราเขาเริ่ม เริ่มเหลืองแล้วครับคุณผู้ชมดูครับ นี่ครับ เริ่มเหลืองแล้วครับ นี่ครับ เริ่มเหลือง ปีนี้เขาเรียกว่า ใบเหลืองเช้าครับ น่าจะเป็นว่าช่วงปีนี้อากาศหนาวเยอะนะครับใบถึง ใบยางพาราผลิใบเช้าครับ วันนี้คิดว่าคงจะหาโอกาสรดน้ำครับ เดี๋ยวเราไปดู อย่างอื่นบ้างนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นบ้างครับเพราะว่าใส่ใบไม้ก็ ก็ก็มีอยู่เท่านี้ครับเดี๋ยว มีอีก ประมาณเจ็ดต้นครับเดี๋ยวไปดูรายการอื่นต่อไปครับ เรามาต่อคลิปกันเลยคุณผู้ชม มาดูผมไม่ได้เข้ามาเป็นเดือนแล้ว ช่วงฤดู ช่วงฤดูฝนครับดูต้น อ่า ทุเรียนผมครับ ดูใบเริ่มช่วงนี้เขาใบเริ่มหล่นนะครับฤดูแล้งนะครับที่บนดอยครับ ใบเขาเป็นอย่างนี้ครับไม่เหมือนกับพื้นที่ที่ดูแลเรื่องน้ำนี่ต้นนี้ก็ อายุสามปีได้แล้วครับสูงมากครับ เกือบห้าเมตรนะคุณผู้ชม ดูอันนี้ก็ต้น โกโก้ครับใบใหญ่ครับปลูกคู่กับทุเรียนครับ ดูครับว่าเขา เขาจะออกลูกไหมครับท่านผู้ชม นี่คือต้นทุเรียนครับนี่ครับ ใหญ่ใหญ่กว่าแขนพระเอกครับน้ำโคนหัวครับ อันนี้ผมก็ดูแลเรื่องน้ำแบบนี้คุณผู้ชมนี่ครับ วันนี้ก็จะมารดน้ำแล้วครับ ดูบ่อน้ำของผมครับ ไม่รู้สะพานเป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับดู ดูครับมกรา น้ำเหลือครึ่งเดียวครับดีที่ผมทำสะดือน้ำไว้ครับดูน้ำที่ หน้าดูดูฝนเขาเขาเกือบล้นบ่อครับความลึกของเขาก็สามเมตร ดูครับ ที่จังหวัดน่านส่วนผมน้ำนี่หายากมากครับ ผมขุดบ่อไปสามบ่อก็ คงจะเหลือในบ่อเดียวครับบ่อนี้บ่อเล็กครับประมาณนาทีประมาณสัก ห้าสิบตารางวาได้ครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าถ้ารวมทั้งขอบแล้วกินไปหนึ่งงานครับ ผมคงจะพงไปเอาน้ำครับเพื่อ จะมาลด น้ำต้นทุเรียนครับ เราลงไปลงกันไปเอาน้ำกันครับนี่คือผมไม่รู้ว่าสะพานเขาจะทนหรือเปล่าครับที่ทำทำไว้ครับ ถ้าถ้าไม่ทนก็ล้มลงน้ำแล้ว อ๋อ สะพานยังแข็งอยู่อยู่เลยครับใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราก็มา ใส่พวก นี่ครับคงจะใส่เยอะๆผมนานแล้วครับไม่ได้ทำเขาครับ วันนี้ต้องมาให้น้ำ ต้นทุเรียนแล้วครับ ถ้าผู้ชมอยากจะถามว่าถ้าทำแบบนี้เขาอยู่ได้นานไหม อยู่ได้ครับ เลยสามวันขึ้นครับเขาก็จะดู เขาก็จะซึมไปทีละนิดละนิดนะครับท่านผู้ชมอยู่ได้ สามวันบางครั้งก็ห้าวันได้ครับ วันนี้ก็ต้นไหนก็ขอให้ได้กินประมาณนี้แหละครับ ต้นละสิบลิตรก็ยังดีครับวันนี้ครับเพราะผมไม่ได้เข้ามานานครับ ก็ถือว่า สำเร็จเป็นระดับหนึ่งครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูต้นนู้นต่อครับ เดี๋ยวผมขอพักคลิปก่อนครับเพราะคลิปจะยาวเกินไปครับ ไปดูต้นนู้นต่อครับถามว่า เขาโตไหมครับเขาก็โตโตเหมือนกันครับคุณผู้ชม โตก็โตช้ากว่าที่ ที่เราให้น้ำตลอดนะครับ แต่ก็เป็นการ เป็นการฝึกนิสัยของเขานะครับว่า เขาอยู่บนดอยสภาพของ สวนผมมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นต้น ทุเรียนก็จะได้รับน้ำ เจ็ดวันได้รับน้ำครั้งก็ยังดีครับดีกว่าไม่ได้ให้เลยนะครับช่วงนี้ก็ฝนไม่ตกแล้วนะ เราก็ต้องหาน้ำแบบนี้แหละครับน้ำ ที่เราบึงไว้นะครับ เรามาดูกันครับ ก็ เขาทนมาขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วครับ ที่เราลดน้ำก่อนเพราะว่า ให้ ดินที่เขาเกาะตาม ขวดด้านล่างนั่น ให้เขา ไม่เกาะขวดเดี๋ยวถ้าเกาะขวดแล้วเราถอดยากครับเดี๋ยวรอสักครู่ให้น้ำเขาซึมไปด้านข้างขวดแล้วก็จะ เติมน้ำได้ง่ายครับ เดี๋ยวเราบิดสักหน่อยแล้วดินที่เกาะขวดเขาก็จะออกมาแล้วครับ เป็นได้พ่อง ยางอันราคาดีกว่าปีนี้ วันนี้ราคาแต่ไหนนะ โอ้ไฟน้อย ดีละดีละ มันมันบดลงมาสิบห้าก็ดีแล้วเนาะนะปีเนาะ <laughs> ไปคุมงานก่อสร้างมันครับ ก็มาอยู่เป็นบางครั้งก้า หน้าฝนมาเก็บเฮ็ดประมาณนั้นฮะเจาะนอนนั่น ก็ถือว่านี่วันแรกคุณผู้ชม <laughs> เราก็ให้เขาเยอะหน่อย <laughs> ทีแรกจะให้เขาสิบลิตรก็โอ้สงสารเขาครับให้เขาไป วันนี้ขอให้ ต้นที่อยู่แถวๆนี้ต้นโตๆก็ขอให้ยี่สิบลิตรก็แล้วกันครับอันนี้สิบลิตร อันนี้สิบลิตรนะครับ ก็คงจะพอแล้วครับเพราะผมมีอยู่นี่ประมาณสักยี่สิบต้นนะครับ ถ้าจะถ้าจะรีวิวคงใช้เวลาเยอะ <laughs> ก็ก็ ก็ทำเหมือนกันทุกต้นล่ะคุณผู้ชม เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไป ก่อนจะปิดคลิปไปดูที่ต้นเล็กๆเนาะ นี่ก็ต้นใหญ่แล้วครับดู เดี๋ยวไปปิดคลิปอันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นลองกองคุณผู้ชมปลูกแถวริมห้วยนี่ครับนี่คือลองกอง โตแล้วครับนี่ลองกองโตไวครับสองปีโตไวผมว่าน่าจะออกปีนี้แล้วนะครับ นี่โตขนาดไหนครับดูแขนผมครับเนี่ยดูลำต้นข้างล่างครับ ก็ปลูก สมัยก่อนปลูกคู่กับต้นทุเรียนทุเรียนตายไปแล้วครับ เหลือแต่ลองกองดีนะที่เราปลูกคู่ถ้าอย่างนั้นละต้นทุเรียนตายแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับตรงนี้นะครับ เอาไปกันเลยครับ ผมก็ จะ มาปิดคลิปตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นทุเรียนแบบ โตมันครับ ที่ผู้ชมปีครึ่งนะครับ โตครับทูแขนนะครับ อันนี้ผมเอาเม็ดมาเพาะเล่นนะครับ มาลงเล่นเฉยๆนะคุณผู้ชม โตแล้วครับ ผมว่าโอ้โอ้ผ่านเลยนะครับ ที่เราที่เราซื้อมากินแล้วเอาเม็ด เอาเม็ดมาลงเลยนะครับ เราไม่เพาะ ไม่เพาะอะไร เราไม่เพาะลงถุงนะครับ เพราะเพาะลงถุงนี่เขาเขางองแงเขาเรียกว่า ต้านทานโรคต่ำเอามา เม็ดมาใส่เลยโตครับ โตไวมาก ผมคงจะปิดคลิปไว้เท่านี้แหละครับคุณผู้ชม กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ บ๊ายบายครับ <laughs>